แตก
อะไร อะไร
บ้านโต บ้านไปก่อนนะคะบ้านไป
บ้านไบพี่ยะ
แยกค่ะไม่มีบ้าน
บ้านไบเขาบอก
จับ5 บาท
นั่นต้องเรียกบ้านไบเขาดิ
รวมกันเขาแยกไม่มี ไม่มีรวมกัน ได้5 5
5นะ
5ค่ะได้ชื่อ
คนแรกครับ พุทธวันศรีสวัสดิ์แก
โอ้ยแฟน
ตาย
คนที่สองครับ จุฑามาศอัครจามน
ขอเบอร์โทรของคุณแจนด้วยค่ะให้มัน
คนที่สามครับ ป้าปุ๊กสาปรี
ป้าอะไรนะป้าอะไรนะ
เรือเหรอ
คนไหนอ่ะ
ไปแล้วค่ะ
พี่โอ้หุบเขาลัง
ท้ายนะคะ
ท้าย
น้องให้เรากดดันเล่นอย่างเงี้ยเหรอ
นบตะวันเหรอเพชรจำนูนชาชา
อ๋อ น้องชาชา
ได้ตลอด ชาชา
หมดแล้ว
อะไรเนี่ยแล้วมีวงอะไรภูเขารังนกด้วยนะเนี่ย
เนสค่ะบ้านเนสนะคะ
เอาแล้วหมายถึง BN ไม่มีอย่างเงี้ย
ก็คือ BN เลือก นั่นที่เปิ้ลเลือกเนสก็อยู่ตรงนี้
บ้าน เนสได้5 ใบ
ลูก ไม่รู้ตะโกนเอา
คุณพัทรพรวงเล็บนาค่ะ
เต้ โอ้ยเฮ้ยพี่เต้ได้เว้ย
ต่อไปนะคะสุรพีอนันต์
ดีใจ
สองนะคะ ไปกันละค่ะ
กลับปากอส
มาต่อไปนะคะคุณยอแสงยอด
ยอด
คนใจ
ยอด
คนละกิจ
ไม่มีผ่านอีกแล้ว
ยอแสงไม่มีนะ ผ่านนะ
ไม่รู้
ต่อไปนะคะ คุณสาวัสดิ์ สุขราช คุณสาวัสดิ์สุขราช
ผ่านแล้วต้องจับใหม่ดิ อะไรแบบนี้ ไม่ต้องจับว่าไม่มีคน
ไม่เจ็ดครับ
รู้สึกเครียดเลย
683
แม่หมอจับมาดีๆเบสทำอะไร
ไป
แม่หมอจับดี
นี่ไง พี่น้ำฝนครับ
ชาปณีพันธุ ดี
มาลาปะปิ้งย่าง
กาลาปากอส กาลาปากอส
ไปได้มานี่มัน
ที่รักที่รักมาใกล้ๆหน่อยได้ไหมที่รักจ๋ามาใกล้ๆหน่อยได้ไหมลูก
ถ่ายรูปหน่อย
ใกล้ๆหน่อยนั่นแหละดี
ตั้งทีมฟุตบอลแล้วปีหน้าส่งไม้เตะแล้ว
ขอถ่ายรูป
ทำใหม่เป็นธงประจำบ้าน แล้วอีกหน่อยจะตั้งทีมฟุตบอลให้หนูไป อีกคนนึงเป็นปอมปอมเกิล
ใจเย็น เดี๋
เดี๋ยวให้เน็ตอมยาก่อน
ยวขออมหน่อย ตะโกนไปเยอะเมื่อกี้ตะโกนไปเยอะ
ยกก่อนเสียงหายไปเยอะแล้ว ไม่เขาปิดแล้วก็เริ่มปิดไฟแล้วลูก เฮ้ย เน็ตถือหาง ถือชายอันนึงลูก ยังไม่เห็นหน้าเน็ตนี่ ถือตรงก็ได้เดี๋ยวไม่เห็นหน้าเน็ต ได้แล้วได้แล้วได้
ตรงกลางก่อนนะไม่ได้แล้ว
ดึงขึ้นหน่อย ได้มันตึงให้มันตึง
ไปนั่งดีๆหน่อย
จะเห็นชัด ค่ะกล้องนี้หน่อย
พี่เน้นขาเอาทางนี้หน่อยลูก หันแล้วก็ค่อยๆหันไปลูกค่อยๆหันไปเลย เย้เขาได้ด้วยเย้
ได้แล้วได้ได้ เดี๋ยวหน่อยเวลาไปไหนก็เอาธงไปด้วย ไม่เนแต่มันเล็กไปนะลูก
ขอกล้องนี้ด้วยจ้า
บ้านเราไม่ได้กินนกหวีดเหรอ
บ้านเราหมดแล้ว
ยังไม่ถึงเวลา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 
เงียบเชียว
ได้เหรอ
ไม่ลงมาถ่ายแล้วหันหน้า
เออใช่
พี่กลัวเขาไล่เตะออกมา
ได้แล้วล่ะตอนนี้เข้าไปได้แล้ว
ไม่ใช่มันเข้าอีกทางไหนเหรอลูก
ไปเข้าตรงที่น้องเข้า
ไม่เอาอะ
ไปเลยตรงนี้
ถ่ายก็ได้มากล้องนึงให้พี่แปมถ่าย
ต้องให้เปิ้ลไป ชัดเลย
ขอโทษค่ะขอโทษ